เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถ เดิมๆโรงงานเลยสภาพดี Honda City นะครับ City ZX เครื่อง VTEC ปี 2005 ครับเครื่อง VTEC แล้วเป็นโฉม ZX แล้วครับ เนี่ยเครื่องดีเกียร์ออโต้ เกียร์สมบูรณ์ เครื่องดีครับไม่หลวมไม่ควันความร้อนปกติ ไม่เคยติดแก๊สครับสดๆเลยเครื่อง VTEC สดๆห้องเครื่องก็สวยครับคันหน้าเดิมๆบางๆเลยครับไม่มีรอยชนรอยพับยังอยู่ครบๆไม่ 290,000 ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง 61,800 บาทครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายตัวรถยังสวยครับขับเที่ยวครับ เดินทางได้สบาย ความร้อนปกติ เครื่องดีเกียร์ดีบอดี้สวยไม่มีชนครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดก็คือไม่เคยถอดออกไปซ่อมสีไม่เคยชนนั่นเองไม่เคยชนหนัก ภายในเบาะผ้าสีน้ำตาลสะอาดเดิมบ้างเบาะผ้าเดิมๆโรงงานเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับควบคุมเครื่องเสียงได้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ สวยคุ้มๆครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ